บอกว่าถ้าอยากโหดอยากตึงอยากเล่นเก่งต้องดูนักแข่งโปรลีกใช่ไหมได้ไปดูมาแล้วอย่างแรกเลยที่ต้องเปลี่ยนคือชุดใช่ไหมได้ ชุดโปรลีก นี่แว่นตามองพร้อมมานี่ กระเป๋า ต้องตึงต้องโหดก็ซิล่าแล้วกันนี่หมวก พร้อมไป ลงสนามมาเลย ด่านต้องมาละ อีรันนี่ ตีไม่ต้องเดี๋ยวพอ วันแมน ท่าตึงต้องมา นี่ลงสนามต้องปั่นคนหน่อยมาเด้มาเด้มานี่ <laughs> มาเก่งๆมาเลยนี่โผล่นะโผล่นะลงมาเลยนะลงมาเลยนะ นี่โดดร่มต้องเป็นต้องดูลายเช็ควิวดูว่ามีใครไหมมีหรือไม่มี ทำไมมันโล่งงี้วะไม่โหดไม่ตึงกันเลยกูอุตส่าห์ดูมาไอเวน เฮ้ยมีซ้ายมือตีหนึ่งนี่หว่าเสร็จกูเข้าเมืองก่อนแล้วกัน เจอกูพวกมึง เดี๋ยวกูเอาจริง เดี๋ยวผมเอาแม่งจริงเดี๋ยว ได้รถเหรอ มาเอาหอยหาเอ้ยแค่มาเริ่มกูโดดลงออกตึกแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วปืนมันจอดแล้วมันจอดแล้วมันจอดเลยมึงรอกูมาฮาวนักไอเวน อยู่ไหนอยู่ไหนเอ้านี่ไงไม่ยอมเดินอะไรเนี่ยเอ้า ทางพาเต็นต้องมาแล้วมาดิมาดิมาดิตามพวกมา เก็บปตี้ให้ดู เวลานี้ขอฟังก่อนแล้วกัน บ้านข้างหลังให้ปืนกูแค่นี้ดีนะมีแค่ตัวเดียวมาเป็นเต็นกูคงตาย ขอเวลาฟาร์มก่อนละกัน
5 minutes later.
กูฟาร์มเสร็จแล้วของกูพร้อมไปขับรถรถอยู่นี่ <laughs> แม่งมีใครมาเลยกูไปหาพวกมึงเองก็ได้ เฮ้ยตัวไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเบรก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 ไม่อยู่เฮ้ยเหี้ยมามึงบอกว่าเอาคนนี่มาชิบหายละเนี่ยตีมอยู่ไหนวะเนี่ยตามก่อนละกัน ตามก่อนละกัน ไหนเพื่อนอยู่ตรงนี้ละ ขับบ้านก่อน มาเข้าบ้าน นี่เจ็บตึงต้องปั๊มยานี่วิวดูนี่กูดูมาเยอะนี่ เกาหลีเขาเล่นกันอย่างงี้ ยิงรถเรียกมันมายิงเรียกมันยิงมายิงมามันจอดบนเขา ปั๊มยาก่อนมันจอด น่าจะหลังต้นไม้ เฮ้ยพวกมันนี่ว่ะ มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้มันเห็นตัวบนหญ้าปะ ใช่ใช่ใช่บนหญ้า ไม่ตายแม่นมากกู แม่ง เต็มกำแพงโอ้โหเต็มกำแพงไอ้เวรเอ้ย เดี๋ยวกูเอาแม่งจริงเดี๋ยวกูเอาแม่งจริงแม่ง มันปาเช็คแล้วปาเช็คแล้วใช่ล่าง ขึ้นไฟฟ้ากูเกือบตายเวร นี่ก็ต้องโดดลงละ เอาจะ เอาไอ้เหี้ยเน็ตโอ้โหเอาเน็ตที่ผ่านแล้วกูลงมาแล้วต้องเล่นแล้ว แม่งหลบไปมาซ้าย เหี้ย ต่อให้มึงก่อนละกันเน็ตกูไม่ดีเฉยแหละแม่งเวรมึงเจอกูเอาไหม มาแล้วมาอย่างนี้ต้องปวดแล้วเฮ้ยโพไซดอนซะด้วยมาเลยมาเลยคิดมีคนเดียวเหรอแน่กูก็มีแน่เต็มด้วยแน่มีของกูเปล่าโอ้โหคิดมีคนเดียวไงฮะโอ้โหนิ่งนำเป็นนิ่งนำเป็นหญิงนี่เต้นยั่วแม่งเลยมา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 เลยทั้งสองคนเลยให้หมดตี้เลยนี่มีฟ้าเปล่าอ๋อมาเลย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 โอ้แน่มึงดูแน่โอ้ยมีตังค์เดียวไม่ได้เว้ยตอนคนกูอ่ะต้องโง่ด้วย <laughs> เจอกู มาพวกมึงมามาเลย โหลายนี้ต้องโดดโพแล้วล่ะมานี่ต้องโพแล้ว รอให้หมดตี้เลยมา โดดมางี้ออกมาแล้วดูลายดิมีคนไหม มีคนโดดไหมทำไมมันดูมันโล่งๆแปลกๆวะ ไม่มีตี้หรือเขาลงก่อนกูวะเนี่ย ลงแม่งล่างดูร่มก่อนละกัน ทำไมมันลงอย่างนี้วะเนี่ยจะบอกนะไม่มีตี้กูลงคนเดียวใช่ไหมอ้าว โอ้ลายขนาดนี้ไม่ลงได้ไงวะ นี่ไปกูลงคนเดียวฮะ เวนเลยเหงาเลยกู แม่งมาเลยพวกมึงอ่ะโหเต้นแม่งเลยกู baby shark เชอเชอเด้ baby shark เชอเด้ผมไม่ได้อะไรเหี้ยไปตามดีกว่าแม่งเอ้ยนู้จะโหดนู้จะตึงไอ้เวนเอ้ยเสียเวลากูชิบเป่ง หาของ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  พกเหี้ยบ้านข้างหลังเศรษฐีจริงปะเนี่ยให้พวกกูบอกเดียว นั่นว่าเศรษฐีเลยเน็ตกูก่อนดีกว่าไอ้ห่าปิงขนาดนี้มึงเปลี่ยนเน็ตก่อนที่จะเล่นไหมไอ้เวน แม่ง มาฟาร์มของกูครบแล้วมาเลย เดี๋ยวเปลี่ยนชุดดีกว่ากูโหดตึงมาชุดนี้ มันต้องเอาชุดโปรเล็กชุดโปรมันกระโปงไป โปรมันอ่อนไปแล้วมันต้องโปรเล็กแน่ พี่ตัวเล็กเขาทำไว้แน่ต้องเหมือนพี่ตัวเล็กซะหน่อย มาของตึงมา แม่งหารถก่อนละกัน ไม่มีให้กูเลยเฮ้ยเสียงปืนมา บอทแน่เลยกูว่า อย่างนี้ต้องโชว์ชื่อให้ขึ้นฟีดให้เพื่อนเห็นแล้วล่ะ ไงยังไง ลงกู เฮ้ย บอทเวนไม่คน เสียเวลากูที่เป๋ง ปั๊ม ไป หารถละกัน โอ้แม่งเอ้ยรถไม่มีอีกไอเวน อะไรเนี่ยคนไม่มีรถก็ยังไม่มีอีก ให้กูเหนื่อยอีกแล้วขอหารถก่อนละกันไปไอ้เหี้ยเดินตั้งนานกว่าจะเจอรถ มา มึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูรอกูแป๊บแน่สุดตึงต้องยิงล้อข้างซ้าย ไปยิงล้อหน้าเสร็จไปหาล่ากูมาแล้วลายต้องมาเมื่อกี้เห็นมีโทนี่ด้วยเหมือนโทนี่เคมา แคนเฟก เฮ้เดี๋ยวมึงเจอแคนฟักนี่ไงโทนี่เคมาอย่างนี้ต้องไปแล้วจิ๊กซอ <laughs> อ้าวมีเสียงปืนเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวนี่กูจำได้ที่พี่วิกตอเรสยิงดูไว้ก่อน อันนี้โดนยังเอาจะวัดเฮ้ยมาเฮ้ยจะเอาโธ่ไอ้เหี้ย กูว่าก่อนที่จะเล่นน่ะก่อนที่จะดูมามึงเปลี่ยนเน็ตมึงก่อนไหมนี่ไงแคนเฟกด้วยแล้วโทนี่เคอ่ะอ้าวไม่อยู่นี่หว่าแม่งเอ้ยไอ้เวน หรือว่ากูดูเยอะไปจริงๆวะพักก่อนนะ <laughs> พักก่อนพอเลิกมึงกากเอง บายเอาละทุกเพื่อนอย่าเพิ่งคิดมากอะไรนะอย่าเพิ่งดราม่านะการที่เล่นคือการบันเทิงให้เพื่อนสนุกสนานนะครับไม่ดราม่ากันนะครับขอบคุณมากครับถ้าชอบอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะขอบคุณมากครับบ๊ายบายจุ๊บๆเก่งจริงก็มาดิเวน